เฮ้ย
อุ๊ย
รู้ใช่ไหมว่าทำไมแม่ถึงให้แต่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้วันฮาโลวีนเฮ่
ใช
พูดถึงละครผีๆกันดีกว่าวันนี้
เออ จะบอกว่าจริงๆละครผีอะอยู่คู่ช่อง 7HD ของเรามายาวนานนะ
อ่า
ค่ายยอดนิยมมี 2ค่ายอยู่แล้วลูก
ค่ะ นั่นก็คือ
ดาราวิดีโอกับกันตนา
อ่า เออเจ้าประจำเนาะ
2 ค่ายเนี่ยใช่เขาเป็นเจ้าประจำก็ผลัดกันมาเรื่อยๆยังไม่พูดถึงเนื้อเรื่องนะลูก เสียงแบบหลอนมาตั้งแต่เพลงประกอบแล้วลูกเอ้ย
เออจริง
เอาอย่างนี้ลูกเรามาคัดละครผีในอดีตในความทรงจำเลยนะ
เออถามคุณผู้ชมไปด้วยว่าละครผีในความทรงจำของคุณผู้ชมเนี่ย
เออ
เป็นเรื่องอะไรเออ
มีเรื่องอะไรบ้าง แม่เปิดด้วยเรื่องนี้ก่อน
อ่ะ
มันเป็นยุคแม่ ถ้าแม่พูดว่า หนูอยากกลับบ้าน นึกออกปะเรื่องอะไร
ตุ๊กตา
ใช่ เป็นบทประพันธ์ของคุณวานิชจรุงกิจอนันต์เรื่องนี้มันมี2เวอร์ชันลูก เวอร์ชันในปี 2531
31แล้วก็หนูมาทันตอนปี64เนี่ย
อ๋อ ใช่ ปี 2531 นำแสดงโดยพี่ตั๊กมยุรา แล้วก็มีคุณอานิรุตศิริจันยา แล้วก็ดาราเด็กพัวพันกับตุ๊กตาเลยนะ
ค่ะ
ดังมากตอนนั้น น้องแป้งกัญญารักษ์บำรุงรักษ์
อ่า พอมาเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นปีพศ2564หนูทันแหละก็จะมีพี่บูมกิตก้องเนาะ
อืม อืม
มีพี่แม็กกี้อาภาแล้วก็น้องนิรินทร์
เรื่องนี้เนี่ยสื่อของเรื่อง signature ของเรื่องคือตุ๊กตาถูกป่ะสิ่งที่ทำให้มันหลอนน่ะมันมีเรื่องจิตวิญญาณที่ผูกติดกับตุ๊กตาถูกป่ะก็คิดดูว่าคนติดละครเรื่องนี้ขนาดไหนถึงขนาดเขียนจดหมายมาถามอะค่ะ
อืม อืม เขาบอกประมาณว่าสรุปแล้วตุ๊กตาผีอ่ะผีจริงปะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆอะจะว่าหลอนเหรอก็ไม่ได้หลอนแต่เรื่องนี้ดังเพราะว่าอะไรดังเพราะวลีลูก
วลีหนูอยากกลับบ้านแล้วก็ต้องแบบโหยหวนโหยหวนหน่อย
ใช่ ใช่เนี่ยแหละถ้าเราไม่พูดถึงความผีนะลูกอะไรเรามองเห็นอะไรตุ๊กตากับการใช้แรงงานเด็กถูกไหม
ใช่
ในยุคนั้นเนี่ยมันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องจับโรงงานนรกใช้แรงงานเด็กเรียกได้ว่าเป็นงานเขียนของคุณวานิชที่ทันยุคทันสมัยมากลูกเป็นละครสะท้อนปัญหาสังคมนะลูกสะท้อนสังคมได้ดีเลยนี่แหละ นี่แล้วมาที่ละครเรื่องที่2เรื่องนี้ก็โด่งดังไม่แพ้กันหลอนไม่แพ้กัน
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือ
ศีรษะมารค่ะคุณผู้ชมคะ
อาปีศีรษะมาร
เห็นไหม ถ้าพูดถึงละครผีเรื่องนี้ต้องติดท็อปบทประพันธ์โดยคุณจินตวีวิวัฒน์เป็นนักแต่งนิยายในสไตล์เหมือนไซไฟนิดเล็กๆ
ขอพูดหน่อยว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่และน่าสนใจมาก มีความแบบทดลองทางวิทยาศาสตร์ คือความคิดเขาล้ำมากเลยนะ คือการที่แบบหัวขาดแต่คือเรายังมีชีวิตอยู่ต่อ
ใช่ เออ เออได้ยังไงถูกเปล่า
ได้ยังไง
เรื่องนี้นำแสดงโดยพี่ดาชฎาภรณ์
ค่ะ
เป็นปี แล้วก็คนที่มาเป็นคนที่ชุบชีวิตให้ปีก็คือ
ค่ะ
พี่ดุ๊กภานุเดชอีกในพระเอกในเรื่องนี้ก็คือเป็นพี่บิลลี่ความหลอนของเขาก็คือหลังจากที่มีการต่อหัวเรียบร้อยแล้ววันหนึ่งไปแบบดูดเลือดคนด้วยเพลงก็ดังอยู่ศีรษะมารเพลงขึ้น intro ขึ้นมาเป็น signature ของละครผีเลยลูกอ่ะไปที่ละครเรื่องที่3ค่ะเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะลูกกระสือ
เออ
น่ากลัวไหมล่ะ
กระสือกลางวัน อืม
น่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเห็นไหมว่าหลอนตั้งแต่ขึ้นมาโดย intro เพลงอันนี้แม่มีเกร็ดอีกนิดนึงลูกกระสือเนี่ยนะฉายทางจอภาพยนตร์ครั้งแรกในปี 2516 แล้วพอมา on air ทางช่อง 7 HD ของเราเนี่ยปี 2537 อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ผลิตโดยดาราวิดีโอเหมือนเดิมนำแสดงโดยต้อมรัชนีกรพี่เจกสัตวัฒน์
ตอมรัชนีกร ค่ะ
แล้วก็เป็น signature ของกระสือก็คือคุณยายน้ำเงินบุญหนัก
ตัวละคร secret อีกคนหนึ่งก็คือพี่ตุ๋ยก็เล่นเล่นเป็นแม่ชี
อ๋อใช่ๆก็คือ
ถ้าหนูจำไม่ผิดแม่ชีแวว
กระสือเนี่ยเป็นตำนานพื้นบ้านนะละครพื้นบ้านแล้วรู้ไหมมันก็จะมีแบบว่าเขาเล่าเขาลือกันมานะลูกวิธีจับกระสือตอนนั้นน่ะเหมือนในเรื่องอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นกระสือกระสือมีแต่หัวกับไส้เวลาไปกินของเน่าเสียของอาจมอะไรอย่างเงี้ยเขาทำความสะอาดไงอะลูก
ค่ะ ค่ะ เอาผ้าถุงมะ
เขาก็จะแบบ
ใครตากบ้านไหนตากผ้าถุงไว้ถ้ามีคราบเลือด
ใช่เขาก็จะไปเช็ดไงวิธีในการจับใครเป็นกระสือทำไงรู้ไหมลูกเอาผ้าที่มีคราบเลือดนี่แหละเอาไปต้มใครเป็นกระสือก็จะปวดแสบปวดร้อนแบบโอ้ยลูกคะอีกเรื่องก็พื้นบ้านหลอนไม่แพ้กันค่ะลูก
อ้าวเรื่องไหนคะทีนี้
แม่อยากจะ
อ๋อ spoil มาขนาดนี้แล้ว
ใช่ปะ
ปอบผีฟ้า
เลือด เลือด
เออ
ข้าต้องการเลือดเห็นไหมเขาต้องอย่างเงี้ยแม่เท้าความอย่างนี้ก่อนถ้าในยุคแม่นะน่ากลัวหลอนที่สุดเลยต้องปี 2518 ลูกน่ากลัวคือตอนนั้นน่ะเขาเรียกว่าเจ้าหญิงลิ้นฟ้าคุณวรวรรณโทนวนิกก็จะมีพี่ตุ๋ยเล่นด้วยอีกคนนึงคือคุณปริศนาวงศ์สิริแล้วก็มาต่อมาเป็นในยุคของน่าจะในปี
ก็จะมาปี 2540
ตอนนั้นรู้สึกว่าในปี 2540 เนี่ยจากตอนปี
ค่ะ
2518 เป็นเจ้านางลิ้นฟ้าใช่ไหมแต่
อ่ะ
2540
เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้านางละอองทองเนาะอ่ะในเวอร์ชันนั้นก็จะมีพี่นุ่นวรนุชพี่หมวยเออ
พี่หมวยก็น่ากลัวนะ
ทางฝ้ากพระเอกก็จะเป็นพี่น็อตนิติ
พี่น็อตใช่ คืออย่างที่เราเมื่อกี้เราพูดว่ากระสือเป็นเรื่องตำนานพื้นบ้านชาวบ้าน
ค่ะ
ปอบผีฟ้าก็เหมือนกันลูก
ใช่ส่วนมากจะเป็นในแถบแบบภาคอีสานเนาะที่เขาจะเชื่อกันว่าแบบถ้าสมมุติว่ามีใครป่วยหรือว่าในบ้านเกิดอะไรที่มันไม่ดีไม่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเนี่ยแหละมากราบขอพรจะมาทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่ได้เชิงน่ากลัวซะทีเดียว
แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเวอร์ชันน่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดของช่อง 7HD ก็จะเป็นปี 2552พี่ยุ้ยจีรนันท์
อ๋อ
แล้วก็จะมีพี่ออยธนาก็เล่นแล้วก็พี่แซมมี่
เหรอ
คาเวลก็เล่น
อ๋อ หมดยังคะลูกละครผีในความทรงจำมีอีกไหม
โอ้ยมาที่เรื่องสุดท้ายกันดีกว่า กับตำนานที่พูดถึงผีปุ๊บคนนี้จะต้องมีแม่นา
โอ้โหเรื่องนี้พลาดไม่ได้ค่ะลูก
ค ถ้าตอนเนี้ยที่มีในบักกะบูเนี่ยนำแสดงโดยใครรู้ไหมคะพี่อ้ำพัชราภากับพี่พีททองเจือ
แม้แต่ใครที่เคยรักฉัน ก็เกลียดกลัวฉันไปหมดแล้ว
ถ้าเราจะมาถอดนัยยะจริงๆอ่ะมันเป็นความหลอนที่แฝงไปด้วยความเศร้านะเศร้าแล้วมันทำให้เห็นว่าคือคนเราอ่ะยังยึดติดไงลูกผูกพันกับคำสัญญาเขาสัญญากันไว้ไงก่อนที่พ่อมากจะไปเกณฑ์ทหารนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละที่เรามาพูดละครหลอนๆวันนี้เนาะ
ใช่
มันเป็นแค่ส่วนเดียวเองจริงมันมีเยอะ
จริง ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าละครผีเรื่องไหนอยู่ในใจคุณอยู่ในความทรงจำของคุณคอมเมนต์มาหน่อย
หลอนๆน่ะเนี่ยเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วถ้าอยากไปดูละครผี
ก็ไปดูได้ที่ bugaboo.tv ค่ะมันก็จะมี category ของมันนั่นแหละว่าเขียนลี้ลับละครผีอะไรประมาณนี้เนี่ย
จัดหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้ว
จัดหมวดหมู่ไว้ให้อยู่มีอยู่
ใช่นั้น EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าบอกใครนะว่าเราแต่งหน้ากันข้ามวันข้ามคืน EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ